กินคอหมูย่างฉ่ำๆแบบนี้ จากที่เนยเช็คเอาท์ออกจากที่พักที่หาดจอมเทียนเสร็จแล้วนะทุกคน ก็เลยจะแวะหาของกินก่อนกลับแล้วฝนที่พัทยาคือตกหนักมากทุกคน เหมือนแบบพายุเข้ายังไงก็ไม่รู้ เสร็จแล้วเราก็จิ้ม GPS มาที่ร้านนี้ค่ะ ชื่อว่าส้มตำหน้าเมืองค่ะทุกคน ไม่ได้อ่านรีวิวมาเลยนะคะ ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย คือตอนที่สั่งอ่ะก็นั่งอ่านรีวิวว่าเออ มันอร่อยนะ คือมีคนรีวิวบอกมาว่าอร่อย บอกว่าเป็นอาหารที่ราคาไม่แพงมาก แล้วก็อร่อยถูกปากด้วย เราก็สั่งมาเลยค่ะทุกคน ต้มแซ่บกระดูกอ่อน คอหมูย่างตำซั่วค่ะ แล้วก็จะมีตำไทยด้วยนะ สั่งมาทั้งหมด 4 อย่างค่ะ กิน 2 คน คอหมูย่างจานนี้ประมาณ100กว่าบาทนะทุกคน แต่ทุกคนเอ้ยราคานี้นะ บอกเลยว่าคุ้มมากหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมึงแพงไปปะวะ คืออยากจะบอกมันอร่อยจริงๆทุกคน เหนียวนุ่มหมูแบบดีเลย น้ำจิ้มเป็นซอสมะขามนะทุกคน ออกเผ็ดๆหน่อยนิดนึง แต่ว่าตัวหมูเนี่ยเขาจะมีความหวานนะคะ ส่วนส้มตำก็คือแซ่บมาก มองตัวเองตอนพากย์เสียงก็คือเพิ่งรู้ว่าตัวเองกินตาไม่เท่ากันค่ะ ใหญ่มากแม่ กินไปก็คือมีความสุขอะทุกคน ร้านนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นครอบครัวมากินเลย ไว้ครั้งหน้าเนยจะพาแม่แล้วก็ครอบครัวมากินอีก แก